นี่ค่ะดอกเตกินนัสเต้ค่ะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ในภูเขาไฟเตเดค่ะ เหมือนดาวอังคารเลยค่ะ ป่าค่ะเรียงรายเลยค่ะ ค่ะดอกไม้ที่ขึ้นจากหินลาวามันก็จะแปลกๆนะคะ แปลกๆตามหินนะคะหินดอกกุหลาบนะคะนี่ เขาบอกว่าเป็นหินดอกกุหลาบวสัน จักแมนบอแมน เขาให้พริกด้วยนะคะ คนลาวนะคะ คนลาวไปเจอดอกกินเตกินัสเต นี่ค่ะ
โอ้ยงวน
มันไม่ใช่แมงวันมันเป็นผึ้ง รองเท้าผู้หญิงวะที เออ เหมือนจริง เอาเหรอ
ใช่
คือเป็นตะยานแท้สวัสดีครับไปเร็ว
สวัสดีครับ
อุ้ยวันนี้ตรงนี้ที่ไหนคะนี่ รู้เรื่องไหม
ในใจเด็ก
<laughs> ในเตเดียทุกที่นะคะ อันนี้เป็น หินลาวากับ วิวนะคะ นี่วันนี้มาเก็บวิวนะคะ วันนี้ว่าจะพาไปดูดอกไม้ประจำเกาะนะคะ
ไม่ใช่ดวน
หมดโลกมีแต่เกาะนี้เกาะเดียวค่ะ ดอกไม้ นี่ หินลาวานะคะ นู่น นี่ค่ะ อุทยานแห่งชาติ อยู่ทางนู้นจะขี่ไปนะคะ บรรยากาศในรถ ออสการ์ <laughs> ยิ้มหน่อย อุ้ย วิกเตอร์ยิ้มหรือยัง อุ้ยหล่อมาก เมารถหรือยัง ยังใช่ไหม ป้าดนะคะภูเขาไฟนะคะ ที่ระเบิดตอนเดือนกันยานะคะ ของปีที่แล้วนะคะ ป้าดนะคะภูเขาไฟที่ระเบิดตอนเดือนกันยาของปีที่แล้วนะคะ
ภูเขาไฟ
ทั้งหมดภูเขาไฟเหรอ
ใช่หนึ่งสองสาม
เมื่อไหร่จะระเบิดอีก
สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดภูเขาไฟ
เอาเหรอ
ใช่
ป้าด คือเป็นตะยานแท้
ที่เป็นภูเขาไฟใหญ่ที่สุด
เหรอ
ใช่นน แต่นนปิโกเวียโคเป็นภูเขาไฟที่ระเบิด ครั้งสุดท้าย300 ปีที่แล้ว
อือฮึ
ทะเลลาวา
ใช่ ต้องจอดดูทะเลลาวา วิกเตอร์อยากดูอยากเหยียบลาวาไหม ลาวา รู้จักไหม อันนี้เป็นลาวา
ใช่แต่นี่มันไม่ใช่แล้วว่าเป็น
เออ ก็มันเป็นเคยเป็นลาวามาก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนั้นเป็นภูเขาไฟอะไรครับ ปิโกเบียโก ทำไมวิกเตอร์รู้ เห็นไหม มันระเบิดครั้งสุดท้าย300 ปีที่แล้ว นี่ค่ะ แล้วก็ทะเลลาวามันจะไหลลงไปทางนู้น
ออสการ์
นี่ค่ะ จากตรงนั้นนะคะไหลลาดไปตรงนู้นค่ะ เป็นการระเบิดใหญ่อยู่นะคะตอนนั้น300 ปีที่แล้วยังเป็นฟอสซิลอยู่เลยค่ะ <laughs> ไม่ค่ะ300 ปีที่แล้วก็แบบหลังอยุธยา <laughs> นี่ค่ะไหลไปทางนู้นนะคะ ทะเลลาวานะคะ
ทะเลลาวา
เยอะมากค่ะลาวา
Mar de lava.
นั่นค่ะตรงนั้นเป็นยอดเตเดนะคะภูเขาไฟเตเดแล้วก็หินลาวาด้านนู้นค่ะ ทะเลลาวาไหลลงไปนู้น ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นทุ่ง ดอกสีเหลืองนะคะเต็มเลยค่ะ มีแต่ดอกไม้นะคะข้างบน ฝน ดอกไม้แปลกประหลาดนะคะ ที่เกิดบนลาวานะคะ ช่วงเดือนนี้ค่ะ เป็นช่วงดอกไม้ฤดูกาลดอกไม้เลยค่ะ
ที่นี่มีทางเดินใช่ไหม
ใช่ เขาสำหรับให้คนไปดมดอกไม้ ไปหอมมากๆ ไหนเอากระดมสิ มันหอมเหมือนอะไรลูก หอมเหมือนอะไร หอมเหมือนรสชาติอย่างอีกนอกบาน บันไดอีหยังนอกบาน ที่นี่เขาทำให้คน ชม เป็นไร
เหมือนรองเท้าผู้หญิง
ใช่รองเท้าผู้หญิง นี่ค่ะวิวภูเขาไฟเตเดนะคะ แล้วก็วิวแปลกประหลาดข้างล่างนี่ค่ะเป็นหินแปลกประหลาดที่เขาเคยเล่นหนัง Star Wars 5 แล้วค่ะนี่ เหมือนดาวอังคารเลยค่ะ ดอกไม้ยิมนาสติกขึ้นเต็มเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูดงจินนัสเต้นะคะ มีที่นี่ที่เดียวค่ะ ที่เตเนริเฟ่ค่ะ ดูความอลังนะคะ นี่ ใหญ่นะคะ นี่ แล้วก็กว้างด้วยเป็นทุ่งท้องไปเลยค่ะ เด็กๆมาดูไหมอ๋อกลับมาหามีมี กลัวแมงวัน เอ้ย กลัวผึ้ง นี่ค่ะ ขึ้นไป เยอะมากเลยอะแบบสวยอ่ะ นี่ค่ะ วันนี้คุ้มสุดๆนะคะ มาเลยค่ะ ตอนนี้ เป็นฤดูกาลแห่งเตกินัสเต้นะคะ มีที่นี่ที่เดียวค่ะ ภูเขาไฟเตเดเตเนริเฟ่สเปนนะคะ ดอกไม้ประจำเกาะค่ะ เซตอุ่นใจนะคะวันนี้ ระวังรถนะ จับมือ จับมือป๊าป๊า ขโมยดอกไม้เหรอ ใครเอาให้
ก็เอาเอง
ก็ก้าวเอง เก่งมาก ดมสิหอมเหมือนอะไร
มันยาก
หอมเหมือนหญ้าอือหือ
Брал.
ไป ตรงนี้ จุดพักรถ
Пойдем смотреть.
พักรถต้องไปเดินเล่น
А, у тебя был Марио, помнишь, у Оскара был маленький Луиджи, а у тебя Марио.
ไป
Помнишь, у тебя был, Оскар, такой Луиджи был?
Да, но Оскар пропал.
บอกนายถือดอกหญ้าวะ ดอกไม้เยอะ มาให้มาม่าจับไหม
เวลาดอกใส่กินอาเซตายใช่ไหม
เหลือแต่กระดูก
โอ้kita ในจิ้งจกในวิดีโอจิ้งจกมันเยอะมาก
ไปลูกน้องเดิน บูเลตก่อน
Оскар, идем смотреть, как пчелы собирают мед. Смотри, abeja.
ค่ะ ธรรมชาติที่แตกต่างนะคะ ทะเลลาวาค่ะข้างหน้า โอ้ยโอ้ยวิกเตอร์ จับเด็กไว้เขาบ้าๆบอๆวันนี้
Там раньше, да, были там жил великан. Вот там у него есть пещера, он там прятался.
Где?
นี่ค่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะคะ
Подниму.
ตรงนี้ที่ไหนวิกเตอร์รู้ไหม
Монтаж.
ที่นี่เขาเรียกอะไร เตเด้อีกแล้ว นี่ค่ะ วิว ทุกที่มีเต <laughs> ถามอะไรก็เตเดเอา นี่ค่ะ ทะเลนะคะ นี่ค่ะ มีเตกินนาเต้อีกแล้วอ่ะ ดอกไม้เยอะค่ะ เตกินาสเต้นะคะ กับภูเขาไฟเตเดค่ะ คู่กัน
ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มหิวนิดๆนะคะ ก็จะเดินทางไปเรื่อยๆ ไปจนถึงจุดพักรถที่มีร้านกาแฟนะคะ แล้วก็ขนมเล็กๆค่ะ กินไปก่อนค่ะ
เอาอะไร เอา ซูโม่ไม่ต้องหรอกเนาะ เอาน้ำขวดเดียว ซูโม่ไม่ต้อง มันหวานแล้วขนม ป้าตุกน้องซื้อคือคักนะคะ
Какао เอาไหมเด็ก
มันหวานแล้วพี่เจ
วิกเตอร์บอกкакаоอยากได้ какао เขามากินข้าว
ช็อกโกแลตเห็นไหม ช็อกโกแลต
เอาว่าเราต้อง
มีแล้ว เดี๋ยว
ไปส่งไม่ใช่เหรอตอนนี้เที่ยง
ก็ไปกินนั่นแหละ
เหลืออีก2 ชั่วโมง
เหรอ
แสดงว่าเราต้องหาที่จอดแบบเหมือนที่นั้นต่อไปแบบดูวิวอะไร
อ่าฮะ
ไปจากที่นี่ที่นั้น1 ชั่วโมง ก็จะเป็นสั่งกาแฟ
นี่ค่ะคึกคักนะคะ
สั่ง cacao สำหรับเด็กเลย
ใช่ใช่สั่ง คึกคักนะคะนี่ วิว
No, Oscar, hay que compartir aquí.
ไปขนม
Oscar, hay que cortar. No solo
ต้องแบ่งกันนะ ใครไม่แบ่งเดี๋ยวงูกัด มันอร่อยไหมชิมดิ
Y le dio.
กาแฟของป๊าป๊า อันนี้ก็เก้าเด็ก เอา คนเสิร์ฟเสิร์ฟเองนะคะ ป๊าดออก้ามันติดปากลูก ป๊าดเบิงเบิงเบิงระบบ คุณระบบเสร็จ โอวัลตินนะคะ ค่ะ พักนะคะ เบรกค่ะ
มา
อะไรล่ะ
น้ำ
ก็กินสิลูก น้ำให้เราเบรกนะคะ เพราะว่า เมารถนะคะ ค่ะ กินโอวัลตินก่อนนะคะ เมารถ เมารถค่ะ บรรยากาศความสูงตอนนี้ไม่ใช่ 3,000 กิโลเมตรหรอ มันกินนะคะ เซตนี้ก็สิออกเดินทางต่อนะคะ ไปกินข้าว มาเด้อค่ะ มาเที่ยวน้ำกันนะคะ ม่วนหลาย <laughs> ป๊าดทั้งภูเขาอยากได้กล้วยวะนี่แม่ นะคะ ออกแล้วนะคะนี่ กลับขึ้นรถนะคะ จะไปต่อนะคะ ระวังรถบัสนะ ระวังรถบัสนะลูก ออสการ์มาหามามา ไปขึ้นรถนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็จะเดินทางไปด้านเหนือของเกาะนะคะ เพื่อไปร้านอาหารนะคะ เพราะว่าหิวข้าวแล้วค่ะ มาเด้อจ้า ไปกินข้าวน้ำกันค่ะ
นี่ค่ะ เป็นทะเลหมอกนะคะ ค่ะ ทะเลหมอกเตเนริเฟ่นะคะ งดงามมากค่ะ อันนี้เป็นวิวภูเขาจากด้านเหนือเด้อพี่น้องนี่ ถ่ายไปนู่นค่ะ ยาวลากยาวไปจนเห็น ภูเขาไฟเตเดเลยค่ะ อันนี้เป็นภูเขาไฟเตเดนะคะ
Vale, tres viejas.
เขามีปลาหมึกไหม
¿Y qué es eso? Alfonso. Cocinegra, abierta es cocinegra, sí.
Mamá,
Vale.
เอาอันนี้หนึ่งตัว
Sí.
Con el mojo verde, ponle sería y mojo verde. Con un poquito de mojo verde a todos ellos. A ver.
นี่ปลา
Y en la calle, venir corriendo a la una, ¿qué hace este niño? ¿Dónde está el padre? ¿Dónde está el padre? Mira, y besos aquí, dándome besos. Trajo el que era, que trajo el dulce, súper dulce. Ese es el dulce, este es el seco.
แบบเผ็ดอยู่นะนี่
Pero el azúcar, el dulce sabe bien, pero la cabeza.
แบบเผ็ดอยู่นะคะ
Yo por eso prefiero seco.
ค่ะพริก
Seco está buenísimo.
Después vamos a conducir por ese parque.
Vamos al parque aquí, ahora vamos al parque, vamos al parque.
ที่สเปนนะคะ
Hay un parque aquí mismo, aquí al lado. Muy bueno para los niños.
สีเหลือง
Aquí tienen un bar, dentro del parque hay un bar que vimos allí.
นี่มีผักชีใช่ไหมผักชีก็ให้สีเขียวแบบนี้
No, es que no. Venga, tú primero. No, es por los pantalones. Son los pantalones.
วิกเตอร์เห็นไหมอะไรด้านหลังไปดู ที่วิกเตอร์ชอบ จำได้ไหม ก็ไปเข้าคิวดูออสการ์ออสการ์ทำไมเป็นแบบนั้นน่ะป้าดปาวาดขึ้นอืดมาแล้ว ทำไมขึ้นอืดจังลูกนะคะนี่ไปเดินชมองุ่นได้องุ่นไปปลูกที่บ้านด้วย คักหลายนะคะเดี๋ยวจะไปใส่รถเหรอ
ก็ไปร้านอาหารก่อนที่มัน
เออเอาไปด้วยไป ป้าดมากอะไรของกลับด้วยนะคะ
ค่ะก็จบคลิปสำหรับวันนี้แล้วนะคะก็ขอบคุณมากมายค่ะ